สวัสดีครับ พบกับ Jachat คนทำขวานครับ วันนี้เอาวิดีโอทำขวานมาให้รับชมกันครับสำหรับขวานด้ามนี้มาขวานเป็นของหนองบัว ขนาดจิ๋วหรือเรียกกันในนามหัวจิ๋ว วันนี้นำมาประกอบด้ามประดู่ ในการทำผมก็จะทำตามความเข้าใจของผมนะครับ โดยจะเริ่มจากการเข้าหัวขวานให้เรียบร้อยก่อน จากนั้นค่อยจะทำการจัดศูนย์ที่ท้ายเพื่อให้ขวานตรง เหลาหลอมด้านท้ายให้ตามที่เราวาดไว้ เพื่อเวลาขึ้นรูปหรือเหลาหลอมไม้ ความตรงจะตรงตลอดนะครับ ในการเหลาหลอมผมจะใช้บุ้งไฟฟ้า เหลาหลอมด้านข้างให้ได้ความผอมเพรียวก่อน จากนั้นจะวาดขึ้นรูป เก็บส่วนเว้าส่วนโค้งให้ได้ใกล้เคียงที่สุดแล้วใช้ตะไบบุ้งในการเก็บรายละเอียดและสวดทรง จากนั้นก็จะใช้กระดาษทรายในการขัด สำหรับด้ามนี้ผมจะเพิ่มความพิเศษขึ้นมา ด้วยการทำการแกะลายกันลื่นโดยใช้หินเจียสายอ่อน หัวคาบาย จิ้มจิ้มจิ้มไปเรื่อย จากนั้นทำการลงน้ำมันทิพออยล์เป็นอันจบครับสำหรับด้ามนี้ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ ด้ามนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับ 499 ทักมาเลยครับ หรือต้องการพร้อมซองบวกอีก 100 ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจหน่อยนะครับ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ